คุณผู้ชมครับนี่คือช่วงอยู่อย่างสัตว์ครับช่วงนี้นะครับผมภูมิใจที่จะนำเสนอผู้ชายคนนี้ครับผู้ชายที่เป็นตำนานผู้ชายที่โลดแล่นอยู่ในวงการการฝึกสุนัขมานานครับผู้ชายคนนี้ครับเขานั่งอยู่ข้างๆผมครับพี่แดงท่าแร่ครับสวัสดีครับพี่แดงท่าแร่ครับพี่แดงท่าแร่ช่วยแนะนำตัวกับกล้องหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผมแดงท่าแร่โค้ชฝึกสุนัขมืออาชีพ
คำถามแรกที่ผมอยากจะถามพี่แดงท่าแร่นะครับการฝึกสุนัขแต่ละชนิดเนี่ยครับแตกต่างกันยังไงครับผม
ครับ ได้ครับ เออสุนัขอะจริงๆแล้วคือถ้าเราแบ่งจริงๆมีสองประเภทนะครับ
ครับ
คือสุนัขเล็กและใหญ่ครับผม
ฮะ
คือเล็กเนี่ยคือว่าจะเป็นประเภทที่ว่ากระดูกอ่อน ขบเคี้ยวง่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะฮะ
ครับ
กระดูกอ่อนขบเคี้ยวง่ายอันนี้มันเกี่ยวกับการฝึกเหรอครับ
อ๋ออ๋อไม่ใช่ครับพอดีมันเป็น
ครับครับครับผม
อาหารครับ
อ๋อ
อาหารที่ตัวเล็กกินต้องต้องอ่อนๆนิดนึง
อ๋อเพื่อให้เขาจะได้เคี้ยวง่ายใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผมเพราะว่าปากคือเนื่องจากปากเขาเล็ก
อ๋อแล้วถ้าเป็นสุนัขตัวใหญ่ล่ะฮะ
ตัวใหญ่นี่มันก็จะ เหนียวเหนียวหน่อยครับผมหนืดหนืด
อ่าฮะ หลังจากที่เราได้ฟังเทคนิคการรับประทานเออไม่ใช่เทคนิคการฝึกของพี่แดงท่าแร่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูการฝึกจริงกันดีกว่าว่าเทคนิคการฝึกของพี่แดงท่าแร่จะเป็นยังไงอยู่อย่างสัตว์ครับ
ช่วงอยู่อย่างสัตว์ เทคนิคการฝึกนั่งโดยคุณแดงท่าแร่
เอาละการฝึกหมาไม่ยากนะครับก็ต้องจับหมาให้นั่งก่อนเอานั่งสินั่งเฮ้ยนั่งสิเอานอนนอนทำไมต้องจับนั่งอย่างนี้ครับถึงจะถูกต้องนะโถ่นอนทำไมเอานั่งสินั่งเอาไว้เอาไว้เออต้องล็อกไว้อย่างนี้ครับ
เทคนิคการฝึกขอมือสวัสดี
อ่ะขอมือขอมือขอมือนอนทำไมเฮ้ยขอมือไม่ใช่ขอมือ เอาใหม่ทำให้ดูนี่ขอมือเป็นแบบนี้แบบแบบนี้เอาใหม่ขอมือนี่เช็ดฉี่ทำไมขอมือไม่ใช่สวัสดีขอมือโอ้ยนี่มันตีนว้าย ยังไงขอมือเออ
เทคนิคการฝึกชิดโดยคุณแดงท่าแร่
อ่ะดูเข้ามาเข้ามาชิดเข้ามาชิดไม่ใช่นะมันยุยาเยอะเข้ามาชิดเข้ามาชิดสิเอ้ยขยับเข้ามาไม่ใช่ถีบขยับขยับเอาจะกิ้งทำไมไอ้ชิดมานี่ขยับเข้ามาขยับเข้ามานี่เออชิดอย่างนี้ชิดชิดเฮ้ยไม่ใช่เคลียร์ชิดชิดเออเข้ามาสิเข้ามาเฮ้ยเข้าเออชิด เฮ้ยเหนื่อย
เทคนิคการฝึกเก็บบอลโดยคุณแดงท่าแร่
เอาละการฝึกเก็บบอลต้องฝึกจากโยนก่อนโยนโยนโยนเอาละดูแล้วนึกบอลนะเอาไปจะจะไปแล้วนะดมดมดมเอาไปไปไปเออไปไปสิทำไมไม่ไปอ่ะดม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 ไปไปสิเอานี่เป็นลมแล้วไม่ใช่ขึ้นมาเออนี่ทำให้ดูนี่เก็บอย่างนี้ฟุตบอลเออ เออนี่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 เออนี่อย่างนี้ถึงก็ใช่เอามามามา อ่ะอ่ะเอาดมดมไปเออ
ไม่ไป
ไม่ไปไปสิ
อย่าคิดว่าเราโง่นะ
ไม่ไปใช่ไหมอ่ะดมอันนี้แล้วกันอ่าดมเอาเฮ้ย ดมเอาเฮ้ย
อะไรเนี่ย
อะไรกันเนี่ยโอ้ย เฮ้ยตึบตึบตึบ